กระผมมีนามว่าเจ้าเงาะป่า
และนี่ก็คือเจ้าเงาะป่า
อยากจะมีแฟนสักสี่ห้าคนจังเลยนะ แต่ความจริงแล้วไม่มีใครชอบผมเลย เสียใจอ่ะแต่ก็นะ อุ๊ย นั่นไงนั่นไงสาวน่ารักจังเลย
ดูเหมือนว่าไม่มีใครเนี่ยสนใจเขาสักที
ฮะอุ้ยน่ากลัว นี่ออกไปเลยนะเจ้าเงาะป่า
เฮ้ยผมชอบคุณนะ
อีมาชอบอยู่ได้ ไม่ดูสารรูปตัวเองเลย ไปเถอะพวกเรา
โอ้ยดูเหมือนว่าผมจะเสียใจอีกแล้วผมอยากมีแฟนจังเลย
และมีอยู่วันหนึ่งก็มีครอบครัวในเมืองนั้น
นี่ลูกรีบเข้านอนเร็วๆนะพรุ่งนี้
ครอบครัวเราเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้ว แม่เตรียมแผนที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะ
วันนี้ลูกต้องนอนเร็วๆล่ะเข้าใจไหมอย่ามัวแต่เล่นว่าแต่ว่าที่เราจะไปเนี่ยมันที่ไหนกันแน่นะดารีบไปหาข้อมูลด้วยนะ
เออ นะ
ได้ค่ะแม่เดี๋ยวหนูจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะแต่ว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับการท่องเที่ยวของเรา
ต้องลางานที่บริษัทแล้วล่ะ คุณคะคุณลางานแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้เราก็จะได้ไปเที่ยวอย่างสบายใจ
พอถึง
อืม งั้นก็
ตุ๊กตาน่ารักจัง
เป็นว่าเดี๋ยวอันดาจะไปหาข้อมูลเพิ่มนะ
ถ้าไปถึงที่ท่องเที่ยวแล้วก็เราก็จะได้ไม่หลงไงล่ะดีมาก
อืมฝันดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่
สวัสดีนะจ๊ะ ฉันชื่อว่าอันดานะ ตอนนี้ฉันกำลังหาข้อมูลอยู่
คุณพ่อคุณแม่ของฉันชอบไปเที่ยวแบบไม่มีแผนที่เท่าไหร่เอ๊ะ
ทำไมตรงนี้ไม่คุ้นที่เลยแฮะ
รีบเข้านอนดีกว่า
ดูเหมือนว่าครอบครัวนี้เขากำลังจะไปเที่ยวด้วยกัน และก่อนออกเดินทางเธอก็ได้ฝันเห็นใครบางคน
อ๋อผมรักคุณนะ
น่ารักจัง ในฝันของฉันเจ้าเงาะป่าเหรอเนี่ย
เขาทำให้ฉันหัวเราะยิ้มได้ด้วย
เอ้ยผมรักคุณในที่สุดก็เจอรักแท้
น่ารักมากๆ
ตกหลุมรักเจ้าเงาะแล้ว
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดฟูนี่เราฝันไปเหรอเนี่ย
เช้าพอดีเลย วันนี้จะไปเที่ยวกันนี่
นี่ลูกตื่นหรือยังนะฮะ
รีบเก็บของซะนะแม่พร้อมแล้วนะ แม่เตรียมอาหารเช้าไว้เรียบร้อยแล้วก่อนออกเดินทางนะรีบมานะ
อืมวันนี้ต้องไปเที่ยวแล้วสินะ เอ๊ะว่าแต่ว่าเมื่อกี้ฝันเห็นใครกันแน่นะ
ทำไมฉันถึงหลงรักเจ้าเงาะนั่นจังเลยแม้ในความฝัน และแล้วพวกเขาก็ขับมายังที่แห่งหนึ่ง แต่แล้วไปไหนอะพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยหลงทางเฮ้ย
จอดเลยพ่อจอดเดี๋ยวนี้อะไรกันเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ดูแผนที่ใหม่สิเรามาถูกทางปะเนี่ยเพราะว่าเราขับวนๆหลงหลงทางยังไงไม่รู้นะ
อืม อืมแม่ว่าแล้วพ่อเนี่ยตลอดเลยร้อนจังเลยแสดงว่าเรามาผิดนะเนี่ยก็คงต้องเป็นแบบนั้นล่ะนะ
นี่แสดง อืม
ว่าที่นี่มันก็สวยดีนะพ่อ
เอองั้นก็คงจอดรถไว้ที่นี่แล้วก็เที่ยวที่นี่แหละนะพ่อว่านะ
อืมฉันว่ามันก็เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะพ่อชอบอยู่นะมีน้ำตกด้วยดูสิพ่อ
ฉันก็
แต่ว่านะก็จะค่ำแล้วนะสิเราจะทำยังไงกันดี
มัน
พ่อไปเรียกอันดาลงมาจากรถหน่อย
พี่ อันดาลูกออกมาจากรถได้แล้วลูกเอ้ยตื่นตื่นตื่นเราคือว่าหลงทางน่ะออกมาลูก
พวกเรา เออหนูว่าแล้วหนูหลับแป๊บเดียวเองทำไมคุณพ่อคุณแม่ไม่ดูแผนที่ให้มันดีๆล่ะ ตายเหอะแล้วที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ พ่อแกนั่นแหละขับเร็วเหลือเกินนะแม่น่ะปวดหัวมากๆสงสัยพวกเราเนี่ยต้องจอดรถทิ้งไว้แล้วก็เดินเข้าไปข้างในเถอะนะ
เลย
ฮะ
รถยางรั่ว
หา
ตายแล้วทำยังไงกันดีล่ะที่นี้ไม่มีช่างซ่อมรถด้วย
เอ๋
แล้วทำไมคุณไม่ดูให้มันดีๆล่ะก่อนออกมาจากบ้านนะฮะผมลืมอะตายเหอะต้องติดอยู่ที่นี่กี่วันกันเนี่ย
เฮ้อ ก็ เฮ้อนี่แหละครอบครัวฉัน
เฮ้ยแล้วเราจะเดินไปถึงไหนกันเนี่ยตามพ่อมาไม่ต้องกลัวนะพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวคิคิไปหาหมู่บ้านอยู่กัน
อ่ะ เราจะ ทำไมตรงนี้คุ้นๆจังเลยอะ
เหมือนในฝันฉันฝันเห็นว่ามีเงาะป่า
เอ๊ะ
ฉันว่านะเหมือนฉันเคยมาที่นี่ในความฝันแล้วก็มีเจ้าเงาะป่าด้วยแหละ
มาอะไรล่ะลูกรีบตามมาแล้ว
ค่ะและแล้วพวกเขาก็เดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เจอกระท่อมหลังหนึ่งพ่อพ่อพ่อมีที่พักด้วยอะเฮ้ย
หืม เออ พ่อว่านะเหมือนจะไม่มีคนอยู่เลยเราเนี่ยนอนที่นี่กันดีกว่านะ
อืมเอาเป็นว่าเราก็พักที่นี่แล้วกันนะถ้ามีเจ้าของก็ค่อยให้ตังค์เขาทีหลังแล้วกันนะโอ้ยเลิศมากเลยอะ
งั้น
อะไรของแม่อีกอะ
แม่แต่เราจะนอนที่นี่จริงๆหรอมันไม่ใช่ที่ของเรานะเออนะพอเข้ามาเราก็แค่ให้เงินเขาไม่ได้นี่นะเราจำเป็นนะพี่นะ
โอ้ ที่รักเข้าไปนอนกันเถอะ
อืมแต่ว่าตรงนี้มันแปลกๆจังเลยนะก็คงต้องนอนที่นี่แหละและค่ำคืนนี้ก็มาถึงพวกเขาก็ได้พักที่กระท่อมหลังหนึ่ง
เฮ้ย อ๋อพ่อนอนแล้วเหรอพ่อคอก
แบบงั้น ระหว่างที่พ่อกับแม่เขานอนนั้นอันดาเองก็ได้เดินออกมาข้างนอก
อืม
ทำไมที่นี่น่ากลัว
เอ๊ะ
คนนั้น
โอ้
น่ารักจังเลยนะ
เอ๊ะชวะ
เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย
นั่นมันคนเงาะนี่นะ
เอ๊ะ
เออรู้จักชื่อผมด้วยเหรอครับ
โอ้
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยสวยจังเลย
เออคือว่าพ่อกับแม่ฉันขับรถมาแล้วก็หลงทางอ่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองนะอยู่กี่วันเนี่ย
แต่ว่าฉันเคยเห็นคุณที่ไหนไม่รู้นะในค่ำคืนนี้เองพวกเขาก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันดาเองก็มีความสุขมากๆที่เจ้าเงาะคนนี้สามารถทำให้เธอหัวเราะและก็ยิ้มได้
และ ฉันนึกว่าฉันฝันไปซะอีกฉันมีความสุขจัง
เมื่อรุ่งเช้ามาถึง
โอ้อาหารสุดยอด
หอ
อะไรมันจะเยอะขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหกินไม่หมดเลยทีนี้หรือว่าเจ้าของรีสอร์ทนี่จะเอามาไว้นะ
เอ๊ะ ใครก็ช่างแต่ว่าฉันขอกินก่อนแล้วกันนะอร่อยจังเลยอะ
กินด้วยกินด้วยอืม
พ่อกับแม่เธอดูมีความสุขมากๆที่ได้กินอาหารพวกนี้
ใครกันนะที่ใจดี
เอาอาหารมาให้ขนาดนี้เนี่ยลูกรักมากินอาหารด้วยกันสิ
ผลไม้อร่อยมากๆเลยนะที่นี่นะ
อ๋อคุณแม่ไปกินของเขาแบบนั้นได้ยังไงล่ะ
เออถ้าเกิดเป็นหมูตอนขึ้นมาไม่รู้ด้วยนะ
เรารีบกลับบ้านกันเถอะก่อนที่เขาจะออกจากกระท่อมหลังนี้เงาะป่าก็ได้แวะเวียนมาหา
เราจะได้เจอกันอีกไหมอ่ะ
โอ้ เจ้าเงาะป่า
คิดถึงแน่เลยอ่ะ
เอ๊ะน่ารักดีนะเนี่ยเจ้าเงาะป่าเนี่ย
พ่อกับแม่เขาก็มาเห็นเข้า
ลูกคุยกับใครอ่ะ
หืม
เอ๊ะเจ้านั่นทำไมตัวดำแบบนั้นสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ผมขอชอบลูกสาวแม่ได้ไหมอ่ะผลไม้ผมเป็นคนเก็บมาให้เองแหละนะ
ล่ะ
เขาชื่อเงาะนะเงาะเอ้ยจะมาชอบลูกสาวได้ไงเนี่ยตัวก็ดำไม่เห็นหล่อเลยไปไปกลัวจังเลยนะอย่ามายุ่งกับลูกฉัน
ก็ผมรักลูกสาวคุณนะครับพอดีว่าเธอตรงสเปคทุกอย่างเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่
ฮะ อย่ามาเรียกฉันว่าแม่นะ
ให้ตายเหอะไม่เอางานการก็ไม่มีทำหรือไงเนี่ยตัวก็ดำตัวก็เหมือนคนบ้าไปเถอะลูกกลับบ้านอย่าหวังว่าจะได้อยู่กับลูกสาวฉันเข้าใจไหม
งาน แต่ง
เน่ๆขอแถมอีกหนึ่งเรื่องนะแกน่ะไม่มีปัญญาทำให้ลูกสาวฉันมีความสุขหรอกไปไหนก็ไปเลยไป
พ่อ เฮ้เราจะกลับบ้านได้ยังไงเนี่ยพ่อหาทางสักทีสิว่าเราหลงอยู่นี่มาสองสามวันแล้วนะอยากจะกลับจะแย่
ฉัน
เออ
ดูโน่นสิทุน
โอ้คุณพ่อครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมอ่ะผมพอจะช่วยได้นะ
น่าอย่างแกจะช่วยอะไรฉันได้ฮะไอ้เจ้าเงาะ
ไม่ต้องมายุ่งนะไป
ใจเย็นๆหน่อยสิคะ ฟังเขาก่อนเขาสามารถซ่อมรถได้นะทำไมถึงชอบว่าคนอื่นคนนี้คนนั้นดำมันบูลลี่เกินไปนะพ่อมันสมัยใหม่แล้วเลิกพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ
อุ๊ยประทับใจจังเลยรักเลยอ่ะ
แหมแกอย่าได้ใจใหญ่เลยนะเจ้าเงาะป่า
เออบางทีฉันก็จะไม่มีปัญญาซ่อมรถก็ได้อ้าวฉันจะให้แกซ่อมลองดูแล้วกันนะ
ในที่สุดเขาก็เปิดโอกาสให้เงาะป่าได้ซ่อมรถให้
โอ้เก่งจังเลยอะ
และแล้วเธอเองก็มองทะลุเข้าไป
เอ๊ะ
ว้าว คนคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ทำไมฉันเห็นอะไรแบบนี้
อ๋อมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เอ้า หายไปแล้วแฮะ
จริงแล้วเธอเป็นใครกันแน
เอาละเอาละซ่อมเสร็จแล้วก็ออกจากลูกสาวฉันซะ
่ เอ้ยมันทำได้จริงว่ะนี่เจ้าเงาะแต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะแต่ว่าพวกเราเนี่ยต้องกลับบ้านกันแล้วนะอันดาบอกลามันซะ
โอ้ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันใหม่นะคุณเงาะจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีมากๆ
ไว้เจอกันใหม่นะ
ฝันไปเถอะย่าไปอันดารีบขึ้นมารถเลยนะลูกดูเหมือนว่าเจ้าเงาะป่านั้นจะประทับใจเธอมากๆเพราะ
นะ
มา
ว่าอันดาเองไม่มองคนจากภายนอกให้เขาทั้งสองคนนั้นตกหลุมรักกันหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้เจอกันกลับมาสักทีนะไปทำงานกันเถอะตายเหอะพอหยุดเนี่ยขี้เกียจทำงานชะมัดเลย
ทำให้ หลัง ให้ เอาสวัสดีค่ะ
กลับมาแต่เที่ยวแล้วหรอคะพอดีว่าหัวหน้างานเนี่ยอยากนัดเจอค่ะ
โอ้โอเคเลยค่ะจะเข้าไปตอนนี้ล่ะ
ไปกันเถอะพี่
เอ๊ะทำไมวันนี้มันแปลกๆจัง
สงสัยมีเรื่องต้องด่วนทำพี่พี่รอตรงนี้แหละนะทำงานไปก่อนฉันเดี๋ยวฉันไปเจอเองสวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดี ไงคะเที่ยวสนุกไหมคะ
ก็สนุกอยู่นะคะมีอะไรหรือเปล่าคะหัวหน้าไม่มีอะไรหรอกค่ะก็แค่อยากจะให้เจอใครบางคนนะคะนี่เข้ามาได้
ก็
หืม
ใครกันน่ะจริงๆแล้วเขาเป็นประธานบริษัทน่ะชื่อว่าคุณเงาะกรที่นี่มีประธานบริษัทด้วยเหรอเงาะกรงั้นเหรอนั่นไงมาแล้ว
อ๋อ คุณ สวัสดีครับมาแล้วครับ
เฮ้เงาะเงาะ
สวัสดีครับผมชื่อว่าเงาะกรนะครับเป็นประธานบริษัทที่นี่
ว่าไงนะเป็นว่าน้าไปแล้วนะจะกลับมาที่ทำงานได้นะคะคุณกรณ์อ๋อคุณจะเรียกว่าจูเนียร์ก็ได้นะเขาเป็นประธานบริษัท
ว่า อะไรกันเนี่ย
เอาละหมดธุระฉันแล้วฉันไปก่อนละ
เออสวัสดีครับคุณแม่ได้เวลาที่ผมต้องเปิดเผยตัวจริงแล้วแม่ทำหน้าดีๆก็ได้ครับไม่ต้องกังวลผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่วันนั้นผมปิดบัง
แม่ แล้ว นี่มันหมายความว่ายังไงคะคุณเออ
เงาะเอ้ยคุณจูเนียร์
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยทำงานมาทั้งปีเพิ่งรู้ว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัท หัวเราะแห้งเลยฉันขอโทษนะที่ด่าคุณนะเออ
ดูเหมือนว่า
เธอแทบจะไม่เชื่อในสายตาและเธอเองเรื่องนี้ไปเล่าให้สามีเธอฟัง
ก็ได้นำ
จริงๆเหรอเนี่ย
นั่นสิเป็นไปได้ยังไงเนี่ยแล้วมาชอบลูกสาวเราเนี่ยนะ
เราจะทำยังไงดีอ่ะ
ไม่รู้ล่ะเรากลับบ้านไปหาลูกเราดีกว่าดูเหมือนว่าพวกเขาเองก็จะไม่ยอมรับจะอยู่บ้านไหมวันนี้น่ะกลับมาแต่เที่ยวแท้ๆ
และ ลูก
โอ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเจ้าเงาะนั่นมันเป็นประธานบริษัท
เฮ้
สวัสดีครับคุณพ่อ
เอ้ากลับมาแล้วเหรอคะ
หมายความว่ายังไงกันเนี่ย
ก็คือว่าคุณเงาะเขาแวะมาที่บ้านเราค่ะ
คุณเงาะเขาพูดให้ฟังทุกอย่างแล้วนะ
คุณพ่อครับ
คุณเงาะเขาจริงจังกับหนูด้วยนะ
ใช่ครับผมจริงจังกับลูกสาวคุณนะ
มาไม่ได้นะ
คุณพ่อคุณแม่ครับผมขอเธอนะเพราะว่าเธอเป็นคนที่จิตใจดีมากๆรักนะครับ
ใช่ไหมล่ะโอ้ยจะจะเป็นลมเหมือนว่าเขาไม่สามารถห้ามลูกสาวเขาได้
ดู โอเคโอเคหมดเวลาเล่นแล้วล่ะครับเดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวผมกลับมานะครับรอสักครู่นะ
นะ เอ๊ะไปไหนอ่ะ
ดูเหมือนว่าเธอจิตใจดีมากๆเลยอ่ะเองก็ต้องทำให้ตัวเองคู่ควรกับเธอสิและนี่แหละครับคือตัวจริงของผมเอาละพร้อมละพร้อมจะเจอเธอแล้ว
เอา ทำไมลูกต้องคบคนแบบนั้นด้วยเนี่ยแม่ไม่ยอมนะไม่เอา
แม่คะใจเย็นๆค่ะนุ่นใครอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
และแล้วชายหนุ่มคนนั้นก็เดินออกมาให้ทุกคนนั้นตะลึงไปกันใหญ่ว้าว
ทำ โอ้ นี่อย่าบอกนะว่าคุณคือในฝันคนนั้นนี่นะ
คน
และสุดท้ายแล้วพ่อแม่เธอก็ต้องยอมให้เขาคบกันแต่โดยดีทำยังไงได้
โอ้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าคบคนที่หน้าตานะ เพราะว่าเขาจะดูกันที่จิตใจก่อนไงล่ะเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ
แล้ว
คนที่หน้าตาร้ายๆแต่ว่าเขาอะจิตใจดีก็มี
ไอ้ตายเหอะน่ารักชะมัดพูดถูกใจแบบนี้รักเลย
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Candy Pinky.